เฮ้ยแต่ไม่ต้องช่วยอ่ะเฮ้ยลอง มันสร้างตัว สู้ๆพาเตพาต่อ สร้างกู
เจออะไรไม่ใช่ ตดอัดหน้าตดอัดหน้า เฮ้ย เต้นี่
เก็บมา
นี่ เต้จับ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 เลยงั้นเราตายคู่นะ
ไม่ต้องช่วยจ้ะไม่ต้องช่วย
อุ้ยไอ้เต้ จับเลยจับเลย
นี่เราตรงนี้
อ่ะ อ่ะ ตายหมด
ก็มาเรื่องกันเหรอ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ เรามาเก็บผักบุ้งไปผัดกันนะคะ ผัดน้ำมันจิ้มกับน้ำพริกกะปิแซ่บๆอร่อยๆนะจ๊ะยั่วๆจ้ะ
เมื่อกี้ไอ้เรื่องลงไป ก็มันไม่มีลม
อันนี้ก็เป็นผักบุ้งจีนนะคะ ที่ปุ้ยปลูกไว้อยู่แล้ว แล้วก็เหมือนว่ามันเยอะแล้วกินไม่ทัน ปุ้ยก็เลยปล่อยให้เลื้อยไปนะ นี่ค่ะ
เฮ้ยไม่เจอคน
ยุคนี้ช่วงนี้มีผักเก็บไว้กินเองนะดีที่สุดเลยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องไปตลาดนะ ที่ตลาดผักบางอย่างนะมันก็แพงอยู่นะ ราคาน่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดทีก็ไปได้ใส่
อันนี้คือเก็บกินบ่อยนะคะเพื่อนๆแล้วทีนี้มันก็แตกบ่อย ยิ่งเด็ดยิ่งแตก
นี่อยู่เยอะเจ็บ
แล้วก็มียอดสวยๆไว้ให้เรากินนะ เดี๋ยวเราจะตั้งหน้าตั้งตาเก็บนะ แล้วก็จะไปผัด
เฮ้ยเฮ้ยมา
เมนูง่ายๆ เมนูจานด่วน เก็บไปค่ะ เนี่ย
มันแค่ตัว
พอแตกเล็กๆอย่างนี้ น่ากินจะตาย
มันดู
นี่นะคะ งามๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมยอดเนี่ย เห็นไหมผักบุ้งจีนอะ
ได้เลย
ปล่อยให้เลื้อยเนี่ย เอาไปแกง พวกแกงใส่หมูสามชั้นอะไรอย่างนี้ก็อร่อย เอาไปผัดก็อร่อยค่ะ
จริง
เก็บไปโลดค่ะ
ตก
เก็บไปโลด นี่กำลังแตก
ไม่ใช่
ส่วนนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวนะกำลังเลื้อยปลูกปนเปกันไป ปลูกปนปนกันไป โอเค เก็บไปค่ะ เนี่ยกำลังแตกเห็นไหม
เมื่อกี้มันเลือกสตาร์ทมาแต่อย่างไม่ได้ตัวหนึ่ง
ป๊อก
ตอนนี้มันไม่ดีเลย
อร่อยแน่ละมื้อนี้ อันนะ
เมื่อกี้ไม่สตาร์ทมาเลยพร้อม
อันนะ เก็บไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดาย เดี๋ยวมันแตกอีก ยิ่งเด็ดยิ่งแตก
ไม่ลงมาทำไม
ผัดจานจานเบิ่มไปเลย นี่แหละใบมันเนี่ยยิ่งมีประโยชน์
ถูกตามผมก็ยื่นเลย มึงจะอ้อมพ่ออะไรไม่เอา
เก็บไปเลย เก็บไปเลย ของอร่อยนี่ ของอร่อยเก็บไปเลยไม่รอแล้วนะ
ลอง
เห็นไหมคะ แตกทุกแขนง แตกทุกแขนง ถ้าเราอยากให้ยอดสวยเราก็ใส่ปุ๋ยสักหน่อย แล้วก็แต่งใบ ใบมันเยอะเกินไปเราก็แต่ง แต่นี่แบบ
ไม่ว่า
ไม่ค่อยมีเวลา ก็เลยไม่ได้แต่งนะ เดี๋ยวเรากองไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเราต้องไปล้างทำความสะอาดอีก เรายังไม่พอนะ มือไม่ว่าง เมื่อกี้ก็ลืมเอาอะไรมาใส่ เนี่ยที่เราปลูกตรงนี้อาจจะรกนิดนึง เพราะปล่อยเขาเลื้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ หาดูว่าตรงไหนมันมีเลื้อยมีแตกเราก็เด็ดซะ นี่เห็นไหม
คนห้าสิบ
ปลูกผักบุ้งจีนครั้งเดียวได้กินตลอดนะเพื่อนๆ ไม่ต้อง ปลูกแล้วเราเวลาจะกินเราก็เด็ดไปอย่างนี้แหละ แล้วก็ เราไม่ต้องไปถอนรากออก ปล่อยให้เขาเลื้อยได้เรื่อยๆ เราก็ได้กินเรื่อยๆ เห็นไหม ยอดก็สวยนะ เดี๋ยวเราพอกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ จะผัด ร้อนๆนะคะเพื่อนๆ แซ่บเวอร์นะ
ไม่มีที่เลย